เลขเป็นโทโบราณว่า หนังสือตรีมีปัญญาไม่เสียหลาย ถึงรู้มากไม่มีปากลำบากกาย มีอุบายพูดไม่เป็นเห็นป่วยการ ดังนั้นการพูดจึงมีความสำคัญมาก ถึงมีปัญญา มีความรู้ มีความเฉลียวฉลาด แต่ถ้าพูดไม่เป็นก็ไร้ความหมาย ดังนั้นก่อนที่เราจะสามารถพูดเป็น เรามาเรียนรู้ความหมายการพูดกันต่อเลยค่ะ การพูดหมายถึงการสื่อสารของมนุษย์ ใช้ภาษาประกอบท่าทาง กิริยา อาการต่างๆ ประกอบการพูดเพื่อสื่อความหมาย อารมณ์ ความรู้สึกให้ผู้ฟังได้รับรู้ เมื่อเราทราบความหมายของการพูดแล้ว ผู้เรียนทราบหรือไม่คะว่า การพูดมีความสำคัญเนื่องจากเป็นการสื่อสารสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ สามารถสร้างอาชีพได้ และถ้าพูดดีก็จะเกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม นอกจากความสำคัญของการพูดแล้ว การที่จะพูดพูดได้ดีนั้น จะต้องทราบประเภทของการพูด การพูดมันมีกี่ประเภท เราไปเรียนรู้พร้อมกันค่ะ ประเภทของการพูดสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภท หนึ่ง ไม่เป็นทางการ เป็นการพูดที่เราใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เช่น การพูดโทรศัพท์ การแนะนำตัวเอง หรือการสนทนาค่ะ สอง การพูดที่เป็นทางการ เป็นการพูดในโอกาสต่างๆ ที่มีแบบแผน การพูดลักษณะนี้จะต้องมีความรู้ มีความสามารถ มีศิลปะในการพูด เช่น การกล่าวปราศรัย การพูดในฐานะพิธีกร การให้โอวาท และการกล่าวเปิดงานค่ะ การที่จะพูดให้ประสบความสำเร็จ ผู้เรียนจะต้องทราบวัตถุประสงค์ในการพูด ว่าจะพูดเพื่ออะไร และพูดอย่างไรให้ผู้ฟังเข้าใจจุดประสงค์ของการพูด ที่ผู้พูดต้องการสื่อค่ะ ผู้เรียนทราบหรือไม่คะว่า จุดประสงค์การฟังในการพูดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะ หนึ่ง เพื่อบอกให้รู้ เช่น การเล่าเรื่อง การสอน การเล่าประสบการณ์ การนำเสนองานในที่ประชุม สอง เพื่อเรียกร้องความสนใจ การพูดลักษณะนี้จะเป็นการพูดที่ไม่เป็นทางการ เช่น การเล่าเรื่องการท่องเที่ยว การพูดของผู้ประกาศ สาม เพื่อโน้มน้าวใจ เป็นการพูดเพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกคล้อยตามและปฏิบัติตาม เช่น การพูดเชิญชวนให้ทำประกันชีวิต การพูดเชิญชวนซื้อสินค้าและบริการ สี่ มารยาททางสังคม คือการพูดในโอกาสต่างๆ เช่น พูดยินดีที่ได้รับตำแหน่งใหม่ พูดอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีงานแต่งงาน หรือการพูดกล่าวต้อนรับค่ะ ห้า การพูดจรรโลงใจ เป็นการพูดเพื่อชี้แนะให้เห็นความดีงาม คุณธรรมในจิตใจ ให้เกิดความสุข ความเบิกบานใจ เช่น การบรรยายธรรมะ การเล่านิทาน เมื่อทราบวัตถุประสงค์ของการพูดแล้ว เราลองมาฝึกทักษะการพูดกันค่ะ ทักษะที่ฝึกนี้คือการพูดในโอกาสต่างๆ โดยเรามาเรียนรู้ตามลำดับต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การพูดนำเสนอ เราจะเริ่มต้นด้วยการทักทายผู้ฟังก่อน แล้วชี้แจงจุดมุ่งหมายของการพูด สอง แนะนำผู้พูดและกล่าวเชิญผู้พูด สาม จัดลำดับการพูดที่ง่ายต่อการเข้าใจ สี่ เสนอเนื้อหาที่น่าสนใจและตรงประเด็นที่กำหนด ห้า ควรมีข้อมูลสถิติผลการวิจัยมามาสนับสนุนจะทำให้เข้าใจและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ หก ถ้ามีสื่อประกอบ เช่น วีดีทัศน์ สไลด์ ต้องเตรียมให้พร้อมก่อนนำเสนอ เจ็ด เปิดประเด็นให้ซักถามข้อสงสัย และ แปด ขอบคุณทุกครั้งเมื่อพูดจบค่ะ สอง การพูดโทรศัพท์ ถ้าเราเป็นฝ่ายโทรศัพท์ไปก่อนให้ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง กล่าวสวัสดี พร้อมตรวจสอบความถูกต้องสถานของสถานที่ที่ต้องการติดต่อ สอง ให้เราบอกชื่อผู้ที่เราต้องการที่จะพูดด้วย สาม ถ้าขอความช่วยเหลือให้ผู้รับสายให้ช่วยตามผู้ที่เราต้องการจะพูดด้วย เราจะต้องรีบขอบคุณทันที สี่ ถ้าต้องการฝากข้อความให้ผู้ที่ไม่อยู่ ให้บอกข้อความอย่างกระทัดรัดที่สุด หรือบอกหมายเลขของโทรศัพท์เพื่อให้เขาโทรศัพท์กลับได้ค่ะ ถ้าเราเป็นฝ่ายรับโทรศัพท์ ต้องปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง กล่าวสวัสดี แล้วแจ้งหมายเลขหรือสถานที่ของตนให้ผู้ติดต่อรับทราบ สอง ถ้ามีผู้ติดต่อต้องการพูดกับใครให้รีบติดต่อทันที ถ้าผู้นั้นไม่อยู่ควรรีบอาสาจดบันทึกข้อความที่ฝากไว้พร้อมหมายเลขโทรศัพท์ สาม ไม่พูดโทรศัพท์นานเกินความจำเป็น เพราะอาจมีผู้อื่นที่รอใช้โทรศัพท์อยู่ สี่ กล่าวขอโทษเมื่อต่อสายผิด ห้า เมื่อสิ้นสุดการพูดควรกล่าวคำว่าสวัสดี แล้ววางหูอย่างนิ่มนวล หก มีมารยาทที่ดี ไม่วางหูกลางคัน ไม่ขบเคี้ยวสิ่งของขณะพูดค่ะ มาถึงหัวข้อต่อไปคือการพูดผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ในปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram Twitter YouTube การพูดในสื่อสังคมออนไลน์จึงมีหลักปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง พูดด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เสียงดังฟังชัด นุ่มนวลหนักแน่น สอง ใช้ถ้อยคำดี ไม่เป็นคำหยาบคาย คำผวน หรือคำคึกคะนอง เพื่อเรียกยอดไลค์เพียงอย่างเดียว สาม นำเสนอเนื้อหาที่เป็นความจริง ไม่บิดเบือนและสร้างสรรค์ค่ะ สี่ ไม่ควรกล่าวอ้างอิงหรือพาดพิงใคร ห้า ไม่ควรมีเนื้อหาลามกอนาจาร หก ควรพูดให้เป็นธรรมชาติเหมือนพูดกับเพื่อน แต่เป็นการพูดอย่างสร้างสรรค์ และ เจ็ด ค่ะ ก่อนพูดและหลังพูดควรมีการทักทายและกล่าวขอบคุณเสมอ ทักษะการพูดเป็นอีกทักษะหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ หากผู้ที่มีความสามารถด้านการพูดจะได้รับความก้าวหน้าในการประกอบอาชีพ และช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้แก่ผู้พูด หวังว่าผู้เรียนจะได้รับความรู้เรื่องการพูดในลักษณะต่างๆ เพื่อจะได้นำไปฝึกฝนและเป็นนักพูดที่ดีในโอกาสต่อไปค่ะ